รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
เขาเอาเปลือกหอยมาทำแทนเป็นเกล็ดขององค์พญานาคที่บันไดนาคแห่งนี้ทุกคน ผมพาทุกคนมากินของดีอำเภอนาดี นี่ก็คือขนมเขียวแม่ปุก สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมโจอี้นะครับและนี่คือรายการเที่ยวไม่ซ้ำทางเย้เจอกันทุกวันเสาร์นะครับเวลาดีๆแบบนี้ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ในสัปดาห์นี้เรายังคงอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับที่นี่เป็นจังหวัดที่มีพื้นที่สีเขียวและเป็นพื้นที่ทางธรรมชาติที่เยอะที่สุดนะครับในภาคตะวันออกเลยก็ว่าได้ครับ วันนี้อยากพาทุกคนมาทำความรู้จักกับจังหวัดปราจีนบุรีในแบบฉบับเที่ยวไม่ซ้ำทางเรานั่งเปิดรายการลมเย็นๆพัดมาโอ้โหมองวิวทิวทัศน์ด้านหลังของผมสวยงามมากๆเลยที่นี่คือที่แรกที่ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับจังหวัดปราจีนบุรีนี่คืออ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดานะครับ หลังจากนั้นผมจะพาทุกคนไปกราบพระขอพรที่วัดล้านหอยหรือว่าวัดรัตนเนตารามและก็จะไปกราบเจ้าแม่กวนอิมกันที่วิหารอี่ทงเทียนไทยปิดท้ายด้วยของขึ้นชื่อของอำเภอนาดีขนมเขียวแม่ปุกที่ว่ากันว่าหมดเร็วมากต้องไปก่อน 11 โมงหน้าตาและรสชาติจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะพาไปชิมกันแต่ว่าเรามาถึงที่แรกแล้วผมจะเล่าให้ฟังเลยแล้วกันครับว่าที่แห่งนี้ก็คืออ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดานะครับที่นี่เขาตั้งใจจะแก้ปัญหาเรื่องของภัยแล้งและก็ปัญหาน้ำเค็มน้ำเสียที่มีการผลักดันเข้ามา นอกจากนั้นยังเป็นแนวกั้นระหว่างคนกับป่าไม่ให้มีการบุกรุกเข้าไปในพื้นที่ป่าเพราะว่าจะใกล้กับบริเวณของอุทยานแห่งชาติปางสีดาแล้วก็อุทยานแห่งชาติทับลานเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักที่นี่มากขึ้นตั้งใจว่าจะไปพูดคุยกับผอ.แห่งนี้เดี๋ยวเราไปเจอท่านผอ.กันครับ วันนี้อยากให้ผอ.เล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปของอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดาให้ฟังหน่อยครับ
ครับเดิมทีพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ป่าที่สมบูรณ์มากนะครับอยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติทั้ง
ครับ
ทับลานและก็อุทยานแห่งชาติปางสีดา
อืม
ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2500 เป็นต้นมาเนี่ยก็ได้มีชาวบ้านเข้ามาบุกรุก แผ้วถางป่านะครับ
โอ้
ทำเป็นพื้นที่การเกษตรแล้วก็อยู่อาศัยพอความสมบูรณ์ของผืนป่าหมดไปนะครับปัญหาก็เกิดขึ้นในช่วงของฤดูแล้งก็จะเกิดปัญหา ขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรและเพื่อการอุปโภคบริโภคในขณะเดียวกันในฤดูฝนก็เกิดปัญหาอุทกภัยนะครับก็เกิดปัญหาซ้ำซากอย่างนี้ทุกปีนะครับ
อืม ครับ
ในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็ทรงทราบถึงปัญหาตรงนี้ถึงได้มีพระราชดำริ โครงการห้วยสมงขึ้นนะครับ เมื่อตัวเขื่อนแล้วเสร็จเนี่ย
ครับ
ในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็ได้พระราชทานชื่ออ่างเก็บน้ำนฤบดินทจินดานะครับ
ครับ
ซึ่งก็มีความหมายว่าอ่างเก็บน้ำที่สร้างขึ้นตามพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งก็เป็นมงคลกับโครงการนี้เป็นอย่างสูงนะครับ
อืม อ๋อ อ๋อครับอย่างเวลาช่วงที่น้ำเต็มความจุนี่มันขึ้นมาถึงนี่ไหมครับ
ขึ้นมาถึงตรงนี้เลยครับขึ้นมาถึงตรงนี้
อ๋อช่วงหน้าฝนเหรอครับ
ขึ้นมาถึงตรงนี้ ช่วงปลายฝนต้นหนาวประมาณปลายตุลาพฤศจิกา
อ๋อ ครับ
ตรงนั้นจะเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลย
อืม
วิวจะสวยมาก
และจากการที่ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณวิเชียรเหลืองอ่อน ในวันนี้ก็ทำให้ได้ทราบถึงประโยชน์ของอ่างเก็บน้ำไม่ว่าจะช่วยในเรื่องของการกักเก็บน้ำแก้ไขปัญหาภัยแล้งผลักดันน้ำกร่อยในแม่น้ำปราจีนบุรีและแม่น้ำบางปะกงกันไปแล้ว อ่างเก็บน้ำนั้นก็ยังเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ที่เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้มาท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์กับครอบครัว ที่นี่อากาศดีมากๆเลยนะครับ เราก็จะได้สูดอากาศได้อย่างเต็มปอด พร้อมๆ ไปกับการเดินเล่นพักผ่อนเหมือนอย่างที่ผมโจอี้ทำในวันนี้ครับ ช่วงหน้าผมจะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่วัดล้านหอย แค่ชื่อก็ฟังดูแปลกแล้วใช่ไหมครับ แต่จะน่าสนใจและว้าวขนาดไหน ตามกันต่อในช่วงหน้าครับ
อีกหนึ่งจุดที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่นี่นะครับ คือเขาเอาเปลือกหอยมาทำแทนเป็นเกล็ดขององค์พญานาคที่บันไดนาคแห่งนี้ทุกคน
สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
ออกจากอ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดานะครับนี่ยังคงอยู่ในอำเภอนาดีมาถึงแล้ววัดรัตนเนตารามหรือการขนานนามว่าวัดลานหอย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  ที่นี่นะครับเขาใช้เปลือกหอยประดับตกแต่งสวยงาม Unseen Thailand หาไม่ได้นอกจากที่นี่ที่เดียวนะครับจุดเริ่มต้นมาจากที่เจ้าอาวาสท่านทรงไปเห็นว่าเฮ้ยเวลาที่คนเราอ่ะกินหอยเสร็จเปลือกเนี่ยมันก็ถูกทิ้งวางไว้แต่ว่าทำไมเปลือกหอยเหล่าเนี่ยมันไม่ถูกย่อยสลายแล้วมันก็ไม่แตกหักเราจะเอามาเพิ่มมูลค่าเอามาทำอะไรได้บ้างท่านก็มีไอเดียเกิดความคิดว่าถ้างั้นเราเอามาประดับตกแต่งบริเวณตามพระพุทธรูปต่างๆมันก็เกิดความสวยงามกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยว Unseen Thailand ในแบบฉบับการท่องเที่ยวเชิงพระพุทธศาสนา ผมได้ยินมาว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นฝีมือของหลวงพ่อเองเลย
ก็โดยส่วนหนึ่ง
ครับแล้วหลวงพ่อไปเจอหอยที่ไหนมาจึงเกิดเป็นแรงบันดาลใจครับ
แล้ว เราเดินบิณฑบาตแล้วไปเจอเปลือกหอยมันอยู่มันทนนานหลายปีก็เลย เราเอาหอยแครงมาแทนงานปั้นดีกว่าถ้าเกิดเราปั้นคนเดียวมันไม่ไหวมันเหนื่อย
เออ
เอาติดหอยนี่มันน่าจะทำง่ายกว่า
อืม
ก็เลยบอกโยมให้ล้างหอยตามใต้ถุนบาทมาหอยแครง <laughs> ที่กินเสร็จแล้วก็ล้างมาให้สะอาดเดี๋ยวจะมาลองมาติดตรงฐานหอระฆังนี้ดู
ครับ อืม
อันนี้เป็นจุดประกายแรกสำหรับงานเปลือกหอยทั้งหมดเลย
อ๋อเห็นบอกว่าฝีมือทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ใช่ช่างที่ไหนเป็นหลวงพ่อกับพระลูกวัดเองเลย
ใช่
เดี๋ยวเราจะเดินสำรวจไปรอบๆวัดแห่งนี้นะครับแล้วก็ชมความสวยงามของวัดล้านหอยไปกราบพระกันครับตามมาเลยครับ อีกหนึ่งจุดที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่นี่นะครับ คือเขาเอาเปลือกหอยมาทำแทนเป็นเกล็ดขององค์พญานาคที่บันไดนาคแห่งนี้ทุกคน คือมันมีความสอดรับไปกับเรื่องราวนะครับ อย่างที่ทราบกันดีว่าองค์พญานาคเนี่ยลำตัวท่านจะเป็นเกล็ดนะครับ การใช้เปลือกหอยเนี่ยก็ช่วยทำให้มีความสมดุลและก็สวยงาม พอจับไปแล้วเนี่ยมันก็ได้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่งเชื่อว่าไม่มีที่ไหน นอกจากที่นี่ที่เดียวที่องค์พญานาคทำมาจากเปลือกหอยสวยมากๆเลย แล้วทุกรายละเอียดเป็นหอยคนละชนิด แต่เอามาสร้างความแตกต่างและทาสีขึ้นมา มันก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับทุกคน อันซีนมากๆเลยครับ ด้านหลังวัดของเรานะครับ จะมีมุมที่เดินไปร้านกาแฟได้ คือมันจะเป็นทุ่งนา ชาวบ้านที่นี่เขาเลยเรียกว่า ลานนาล้านหอยตามฉายาวัดเลยครับ
ออกจากวัดรัตนเนตาราม หรือวัดล้านหอย เราก็ขับรถไปเที่ยวกันต่อที่อำเภอกบินบุรี ที่นี่นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปไหว้องค์พระโพธิสัตว์กวนอิม หรือเจ้าแม่กวนอิมที่วิหารอีทงเทียนไทย สายมูต้องห้ามพลาดที่วิหารอีทงเทียนไทยเลยนะครับ และจะไปชิมขนมโบราณแสนอร่อย ขนมขึ้นชื่อของอำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรีที่มีชื่อว่าขนมเขียว ติดตามได้ช่วงหน้าครับ
เปิดกี่โมงครับแม่
ตี 5:30ค่ะ
เปิดตี 5:30ไม่ถึงครึ่งวัน หมดแล้วฮะ
สนับสนุนโดย ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ไทยทิปมะม่วงจุยซี่สูตรพริกเกลือยูสุ หาซื้อได้แล้ววันนี้ทางช่องทางออนไลน์ และร้านค้าชั้นนำ
จากอำเภอนาดีนะครับติดกันเลยขับรถ 10 นาทีมาถึงอีกหนึ่งอำเภอแล้วที่นี่ก็คืออำเภอกบินบุรีนี่คือวิหารอี่ทงเทียนไทยด้านหลังของเรารู้สึกเหมือนอยู่ประเทศจีนเลยครับเพราะเขาจำลองการก่อสร้างมาจากหอฟ้าเทียนฐานที่เมืองปักกิ่งประเทศจีนนั่นเองครับ หอฟ้าเทียนฐานที่เมืองจีนนั้นเขาใช้เป็นที่ประกอบพิธีกรรมนะครับในการขอพรเทพเทวดาขอฟ้าฝนในสมัยราชวงศ์หมิงและก็ราชวงศ์ชิงนะครับประเทศไทยของเราก็เลยได้จำลองขึ้นมาและด้านในจะประดิษฐานพระโพธิสัตว์กวนอิมหรือเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ลองสังเกตด้านหลังของเรานะครับเป็นกระเบื้องสีเขียวจริงๆแล้วอันนี้คือกระเบื้องโซลาร์เซลล์นะครับและยังมีกระจก tempered glass ซ้อนอีก3ชั้นเป็นการสั่งทำพิเศษนั่นหมายความว่าตึกแห่งนี้เป็นตึก Green Tower นะครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์และก็เป็นไฟที่ใช้ภายในอาคารแห่งนี้ มาถึงที่นี่ทั้งทีจะพาไปเดินชมบรรยากาศโดยรอบและไปกราบองค์เจ้าแม่กวนอิมเพื่อความเป็นสิริมงคลด้านในของวิหารอี่ทงเทียนไทยแห่งนี้กันครับ
ภายในวิหารแห่งนี้นะครับยังสอดแทรกเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆไว้มากมาย อาคารวิหารเป็นวงกลมประกอบด้วยชั้นใต้ดิน และชั้นโถงประดิษฐานองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม ชั้นใต้ดินจะมีเสาทั้งหมด 25 ต้น และชั้นโถงจะมีเสาทั้งหมด 24 ต้น เรียงรายรอบอาคารวิหาร แบ่งเป็นวงใน 12 ต้น ซึ่งมีความหมายถึงเดือนทั้ง 12 เดือน และวงนอก 12 ต้น หมายถึงเวลา 12 ชั่วโมงยามฝ้าเพดานเป็นรูปมันดาลาหรือว่ามณฑลในภาษาไทย ซึ่งมีความหมายในพุทธศาสนิกายวัชรยานหรือทางทิเบต ถึงมณฑลศักดิ์สิทธิ์แห่งการตรัสรู้ ภายในวิหารโดยรอบยังมีภาพวาดพระโพธิสัตว์กวนอิมปางต่างๆ ถึง 11 ปาง ด้านบนติดตั้งเสาล่อฟ้า เป็นสัญลักษณ์แทนการดึงพลังงานจากฟ้า มายังผู้มีจิตศรัทธาที่มาสักการะองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมภายในและภายนอกวิหารมีภาพเขียนที่เป็นสัญลักษณ์มงคล สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์และความบริสุทธิ์ ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนั่นเองครับ
ก่อนที่จะกลับกรุงเทพนะครับ ผมพาทุกคนมากินของดีอำเภอนาดี นี่ก็คือขนมเขียวแม่ปุกอยู่กับเราแล้ว สวัสดีครับแม่ปุก
สวัสดีค่ะ
ครับ แล้วอย่างแม่ปุกนี่ขายมานานแค่ไหนล่ะครับ
โอ้20-30 ปีแล้วค่ะ
20-30 ปี
ค่ะ
ในขณะที่ผมนั่งรอขนมเนี่ยกำลังทำอยู่อะมีออเดอร์เข้ามาเป็นร้อยๆกล่องเลย
ค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยประมาณกี่ร้อยกล่องอะแม่พอจะบอกได้ไหมครับ
<laughs> ก็สิ
เกิน
เกินค่ะ
เป็นพันกล่องเลยครับ
ยังไม่ถึงค่ะ
โอ้แล้วคือเขาทำกันไวมากเลย จริง ๆ แล้วขนมเขียวถ้าจะให้แบบคนที่ไม่เคยชิมอะแม่พูดให้คนเขาเข้าใจมันคือขนมอะไรอะครับแม่
<laughs> ข้าวสมัยก่อนเขาก็เรียกข้าวเกรียบอ่อน
ข้าวเกรียบอ่อน
พื้นบ้านจ้ะ
เปิดกี่โมงครับแม่
ตี 5:30ค่ะ
เปิดตี 5:30ไม่ถึงครึ่งวัน หมดแล้วนะ นี่ครับทุกคน โห นี่นะครับ รูปร่างลักษณะจะเหมือนกับข้าวเกรียบปากหม้อ แล้วพอใส่ถั่วเหลือง แล้วก็มะพร้าวไป มันก็จะเหมือนกับขนมถั่วแปบผสมกัน แต่เวลาเรากินถั่วแปบอ่ะ มันจะไม่ใช่ใบเตย แล้วเราบางทีก็ต้องใส่น้ำตาลเพิ่ม แต่แม่บอกว่าอันเนี้ยไม่ต้องใส่น้ำตาลเลย
จ้า
พูดมาขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวลองชิมกันเลยครับ นี่ครับ โห คือแป้งเขาอ่ะจะเหนียวนุ่มแล้วหอมใบเตย
เป็นไงคะ
อร่อยมาก ผมอธิบายรสชาติแบบนี้ครับ คือมันมีความหอมใบเตย และขนมของแม่เขาหวานน้อย พอเจอกับถั่ว ข้างในอ่ะ ที่มันมีความแบบ ค่อยๆเคี้ยวไป ได้กลิ่นของถั่ว มะพร้าว เกลือน้ำตาล อ๋อ ขนมเหี่ยวมันจะคล้ายๆกับกลิ่นเหมือนขนมครกใบเตย แต่มันจะนุ่มกว่า แล้วพอมันมีไส้ข้างในอ่ะ ที่เหมือนใกล้ๆจะเป็นขนมเปี๊ยะละ มันเลยอร่อยกำลังดี อร่อยมากเลยแม่
ค่ะ
บางคนเขาบอกว่าคนเดียวนะ กินแบบเนี้ย 5 กล่อง ยังไม่อิ่มเลย เขาบอกเขากินแบบเรื่อยๆเพลินๆน่ะ ออเดอร์มันเลยเยอะมากๆ ใครที่ยังไม่เคยมาลองนะ ถ้ามาปราจีนบุรี ไม่ได้มาที่อำเภอนาดี แล้วมากินขนมเขียวแม่ปุก พลาดเลย แม่ ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยเผื่อใครอยากจะมาชิม
ถ้าใครมาท่องเที่ยวอำเภอนาดีก็แวะมาชมมาชิมด้วยนะคะ
ครับ จบลงแล้วนะครับกับทริปที่จังหวัดปราจีนบุรีที่ผมโจวี่และเที่ยวไม่ซ้ำทางพาทุกคนมาท่องเที่ยวในแบบฉบับเที่ยวไม่ซ้ำทาง เริ่มต้นตื่นตอนเช้ามาดูพระอาทิตย์ขึ้นที่อ่างเก็บน้ำนฤบดินทรจินดา ที่นี่บรรยากาศดีมากๆ วิวสวยๆ ลมเย็นๆ มาพักผ่อนหย่อนใจรับรองว่าจะรู้สึกผ่อนคลาย ลืมความเครียดความวุ่นวายของชีวิตเมืองไปเลยครับ จากนั้นผมพาทุกคนนะครับมาไหว้พระกันที่วัดรัตนเนตาราม หรือว่าวัดล้านหอยนอกจากที่จะมีพระพุทธรูปที่ตกแต่งด้วยเปลือกหอยสวยๆแล้ว ด้านหลังของวัดยังมีลานนาล้านหอยได้นั่งมองวิวไกลออกไปสุดลูกหูลูกตาแหม ได้ทั้งไหว้พระด้วย แล้วก็ชื่นชมความสวยงามทางธรรมชาติ และไปกันต่อที่วิหารอี่ทงเทียนไทยนะครับ ที่นี่จะมีพระโพธิสัตว์กวนอิมให้เราได้กราบไหว้จำลองสถานที่หน้าตามาจากหอฟ้าเทียนฐานที่ปักกิ่งกันเลย ได้มากราบไหว้ถือว่าเป็นสิริมงคลเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยไปกินขนมเขียวที่หาไม่ได้ที่ไหน นอกจากที่อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรีแห่งนี้ รับรองว่ากินแล้วจะติดใจ แต่แนะนำว่าอย่าลืมจองกันมาก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวจะมาเสียเที่ยวนะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่วันนี้ผมพาทุกคนมาเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรีใน 1 วันตามรอยกันได้เลยครับ และฝากทุกคนติดตาม Facebook Fanpage Rainbow Media ของทางรายการเราด้วย ที่เราก็จะเอารายการของเรานะครับคอนเทนต์ดีๆ ไปลงในแฟนเพจไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ เพราะเที่ยวทั้งทีอยากให้ทุกคนเที่ยวไม่ซ้ำทางนะครับ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ผมโจวี่และเที่ยวไม่ซ้ำทางจะพาทุกคนไปเที่ยวจังหวัดไหนติดตามให้ดีห้ามพลาดนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ขอขอบคุณบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
อันนี้คือตำลึงหวาน คือ ถ้าไม่ใช่คนที่เป็นคนปลูกเนี่ย ผมก็จะคิดว่าเป็นดอกไม้ธรรมดาทั่วไป แต่อันนี้ทานได้
ใช่ครับ
พี่ปิงบอกว่ายอดเขาทานได้ มันเห็นอะไรด้วยวะ
หิ่งห้อยของเราจะออกสองข้างทางนี้นะ
สองข้างทางนี้ครับ
ตามชายผักนี่แหละค่ะ
เนี่ยผมเริ่มเห็นเป็นระยิบระยับแล้วทุกคน
ค่ะน้องเริ่มออกแล้ว
นี่คือหิ่งห้อย เฮ้ย
Amarin Tiwi.